ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ของฉัน พอมีคนมาอยู่แขกจะคึกคักมาก อนาคตเราจะอยู่ที่นี่กัน เพื่อกิน
งั้นเราจะฉลองวันวาเลนไทน์กันที่นี่ใช่ไหม ถ้าคุณยุ่งฉันทำอาหารได้นะ
ฉันจะไม่พูดเรื่องนี้อีก
เพราะแบบนี้คุณก็เลยพาฉันมาที่นี่ เพื่อมาบอกว่าเราไม่ฉลองสินะ และการที่แฟนหนุ่มมีสถานที่ลับคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนปรารถนา ฉันเข้ามาในสถานที่ลับนี้โดยบังเอิญ ฉันจะมารู้สึกไม่มีความสุขที่เป็นแฟนของเฟิงเถิงได้ยังไง
นี่ซันซานวันนี้ฉันเพิ่งได้ยินสรุปว่าคนรักลับของบอสเป็นคนยังไงกันแน่ เธอรู้สึกมีปัญหาไหม ให้ฉันคิดแผนการให้ไหม
แม้จะเตรียมใจมาดีแล้ว แต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆก็อดที่จะเจ็บแปลบๆไม่ได้ ไม่ใช่สิเรื่องหลี่สู้เป็นปัญหาส่วนตัวของเฟิงเถิงฉันจะมาเป่าประกาศไม่ได้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหลี่สู้กับเฟิงเถิงแต่มีความรู้สึกว่าพวกเขายอมรับผิดฮะ คนรักลับๆอะไรกันจะไม่รู้เรื่องหรอก
เธอไม่รู้เหรอเนี่ย เฮ้ยบอสมีคนรักลับๆจริงๆใช่ไหม ฉันนึกว่าบอสน่ะคบกับเธอซะอีกนะ พวกเธอเออ พวกเธอสองคนไม่ได้คบกันจริงๆกันเหรอ
ทุกคนได้ยินว่าแฟนของฉันคือบอส พวกเขาให้ความสำคัญในเรื่องที่ละเอียดอ่อน แม้ฉันจะรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดี แต่ว่าฉันก็ไม่อยากให้ใครรู้ ถึงฉันจะรู้อยู่แก่ใจว่าคบกับเขาอยู่ เพียงเพราะคนคนนี้ แค่ชื่อของเขาก็ไม่มีใครทำอะไรได้แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะเออฉันไม่ได้คบกับบอส เราไม่ได้รักกัน
เอ๊ะ
ฮะ เขามาที่ฝ่ายการเงินได้ยังไงที่ฉันเพิ่งพูดไปเขาได้ยินไหมนะ ฉันรู้ว่าเป็นเพราะอารมณ์ที่อ่อนไหวฉันดันโพล่งออกไปว่าเฟิงเถิงไม่ใช่แฟน เรื่องนี้ไม่มีเหตุผลที่ดีพอเลย แม้ในหัวใจฉันจะชัดเจนแต่ก็ยังเลือกที่จะปฏิเสธ เฟิงเถิงแสดงท่าทางแบบนี้ ตกลงว่าเขาได้ยินหรือไม่ได้ยินกันแน่ ถ้าเขาได้ยินเขาควรจะโกรธสิ
อาทิตย์หน้าฉันต้องไปอเมริกา อาจอยู่เป็นอาทิตย์หรือมากกว่านั้น
อาทิตย์หน้าเหรอ กระทันหันจัง อาทิตย์หน้าวันวาเลนไทน์นี่นา ฉลองวันวาเลนไทน์ไม่ได้สินะ
เธอจะไปกับฉันไหม
แต่ฉันไม่มีพาสปอร์ตนะ
กินต่อเถอะ
ฉลองวันวาเลนไทน์ไม่ได้ พูดถึงก็ยังไม่ได้อีกด้วย เห็นอยู่ชัดๆว่ามันเป็นจุดจบของความรัก บางทีสำหรับเขา การเริ่มต้นอย่างจริงจังของเราคงเป็นไปได้ยาก เฮ้ ลิซู